ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะในใจรักในการตกปลาครับผมคลิปนี้ก็มาเจอเจอกับช่องตุ้ย Fishing Channel ครับวันนี้ก็ผมก็มาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ น้ำขึ้นป่าครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาลองดูครับผม ตามหาชะโดครับ ถ้าตามหาชะโดไม่สำเร็จก็ แผนสองก็ตีกระสูบครับผมวันนี้ผมเอาคันมา สองชุดครับ นี่ครับเป็นหมายที่ผมจะมาตกวันนี้ครับน้ำท่วม ป่าหญ้าครับนี่ครับ บริเวณที่ผมชี้นะครับผม ครับ ฝากไว้นะครับผมฝากช่องตุ้ย Fishing Channel นะครับผมวันนี้ ตามหาชะโดครับ กระสูบครับฝั่งหลังก็เป็น ตอม่อครับรถ ทำทางรถเอออะไร รถไฟความเร็วสูงครับผม ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในทำคลิปครั้งต่อไปครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็ ฝากก่อนก่อนนะครับผมโอเค ไปอย่าลืมติดตามรับชมไป นะ ว่ามันจะคือหรือเปล่า ครับ ไป ครับคันผมก็ใช้คันไปสันบูครับผม มี ไม่ได้โฆษณาครับผมคันที่ผมซื้อเองครับกับลอก จี ซี แปดสิบ ไปเดี๋ยวผมลองอยู่ตรงนี้ก่อน ว่ามันจะคือเปล่านะครับหมายสวยๆ เนี่ยหมายสวยๆเลยครับ หมายสวยๆจะมีปลาขึ้นไหมเนาะวันนี้ ไปไป อือหือเดี๋ยวดีแท้ โอเค ไป ใส่แว่นตาก่อนครับ โอเคครับนะนะไป ต่อ เนี่ยเอาเบ็ดสิบยี่สิบมาด้วยวันเนี้ย ถ้าโดนเนี่ยผมว่า ไม่พลาดครับ ตีมันออกมา มีชะโดครับอยู่ในป่าครับ โอ้ย เกือบแล้วนะ มีตัวมีตัว พอแล้วมีชะโด ผมเรียกมีชะโดครับนะนะ โอ้ยตัวใหญ่ด้วย เอา เอา มาแล้วมีชะโดมีชะโด อืม ตัวเบลอเลย กัดผิดกัดผิด กัดผิดครับนะนะ มีตัวมีตัวมีตัว หายนี่ อดจำเลยอดจำเลย นี่แหละนี่แหละชัวร์ โดน โดน โดนนั่นน่ะ ปล่อยออกมา โดน โดนครับ โอ้ เหมือนครับ โดนครับ ชะโดครับ นี่ครับ เจออดจำครับ นี่ครับนะนะ ชะโดครับผม ใส่ประมาณ โลครับ กับ เหยื่อ ครับอดจำครับผม ครับช่วงเช้าครับผม ครับ แดดดีจังวันเนี้ย กว่าเสียงกัด ไหนวะ โอ้โคตรใหญ่อะ ตัวโคตรใหญ่เลยนะ โอ้ ใจไหว โอ้ เฮ้ย นะ โอ้ตามมาใกล้เลย โอเคครับผม นี่ก็ ห้าโมงยี่สิบนาทีแล้วครับผม ก็ผมออกมา ตีชะโดตั้งแต่เช้าครับผม ก็กัดดีครับช่วงเช้าครับผม ก็มันกัดแบบ ระแวงครับ กัดถึงครั้งปุ๊บครั้งที่สองเนี่ยผมตีไปปุ๊บ ไม่เอาเลยครับผม ครับผมว่ามันระแวงจัดครับผมว่า ฝั่งที่ผมตี เขาแบบไงล่ะ เขาดักรอบดักอะไรครับเลยก็ ควร ผมวันนี้ก็ได้ชะโดมาอีกตัวหนึ่งครับไซส์โลครับ โลกว่าครับผม ก็กัด พอจำครับผม กัดพอจำครับผม ก็กัดหลายที่ด้วยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่ครับผม ครับ ช่วงเช้าโอ้มีแต่แบบไซโลกัดกัดครับแต่มันกัดผิดกัดถูกครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็หมดเวลา หมดเวลาจะเดินทางกลับบ้านนะครับผมแดดค่อนข้างอาจจะร้อนมากครับ โอเคครับผม ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กับช่องตุ้ยฟิชชิ่งอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ